โอ้ยแม่เอ็มก็จะเอาอยู่เอารุดโจขนมมันโจหน้าใครจะโจคำกระเปะเนี่ย โอเคพี่เนี่ยให้โจตกกับ
แต่แรกว่าเราเป็นเสียคนละครึ่ง
ในว่าลังนึงล่ะโอ้สองลัง
เขาให้คนละ สองขวดหนึ่งสองคน
บ่
เออ
ได้ยินว่าลังได้ยินว่าสองลังรีบมาได้เนี่ยขี้ไว้ครึ่งหนึ่งได้เนี่ย
ขี่ว่าเซ็ตจำมาสิ
เออขี้ไว้ครึ่งหนึ่งได้นี่
แม่เอ็มมกน้อยจะทากินหมอจนจะบอกหมดแล้ว
ไม่ได้ยินว่าสองลังขี้ไว้ครึ่งหนึ่งรีบมาได้เนี่ย
เขาบ่ให้เลยเขาเปลี่ยนใจ ขี่ไว้เครื่องนึงอะเนาะ
เออ
อุตส่าห์ได้ยินมาสองล่างปุ๊บก็เลยเศร้าขี่เลย
เออ
อุดอุดอุด
เอาน้ำแข็งมาให้
อุดหูไหวเลย
อื
หยุ่มยุบไปเลยแมันเนาะ
ม
ไฟมันจับไว้บ่ตก
บอของป่ามือนั่นน่ะตัวผู้มันเยอะ มันมันมันก็เลยเบิ่งน้อยแล้วมันก็เลยเบิ่งบ่งามถ้าตัวผู้ร้ายมันจะเป็นจังซั่นพอนี้เอาไปใส่ให้ตาตาเอาไปเอาแข็งมาใส่
กวาดน้ำหนูแล้วลูกเด้อ
ข้าวเฮ็ดเดี๋ยวเขาบ่ให้เราให้สปาย บางอีหยังดอก
อืมไอ้ค่ะ
เขาลด
เห็นเกกิน
เอออีหลีแล้วเขาลดให้อีก
ป้าพากันกลับบ้านทั้งนั้น
เออ เสียงขาดเก็บเอาเลย ถิ่มโหลดของมันมาถิ่มโหลด
ตกนี่เนาะ
อืม
นี่เนาะ
คือยาใส่หรอ
โอ้มันกินแข็ง เองอันรูใหญ่ๆอันนี้ทิ้งนะ
อะ เออไปให้เอาเขา
มันยังไม่ไป เยอะไม่มีอะไรกิน
เดี๋ยวไก่เต้ไปยิงเที่ยวเอ้ยเกือบเด้อ
อันนี้ให้ย้อนไปก็ได้ให้พ่อแม่เองเก็บ
โอ้ยจริงๆความความมันตก
หืม
เราเปิดกันนามาขวัญ อ๋ออุป อีกมึงใส่เกงในแล้วบ่
อายุเก่งไหม
มาเอามามาตักทั้งทีนี่ก็ได้
อะไรนะ
จับไอ้ลีลาเนี่ย
เฮ้ยมึงจะอัดเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แน่พระแม่แค่ยิ้มไว้พักสปา ฮากี่เปลี่ยนจ้าท่า
พักเบี้ยว
บอคนละคือคนละคน
เต้
หัวเพิ่น
เมียกันละหัว
บ่เพิ่นให้คนละครึ่งขวดหนึ่งสองคนเพิ่นว่าซี่
อ๋อเอาแบนกันโอ้ยยังละ
ใบปีเนี้ย
แล้ว
ค่ะแม่ใหญ่มาแล้วแม่ใหญ่เอาถุงน้ำแม่ใหญ่เอาถุงอันนั้นนะ
ถุงบอกอันนี้ด้วยเก้าจึงโอ้ยพักกระเด้ง
มันอ้อยเลยนะจอมันจัดประโยชน์กับประยังเอ่ยเจ้าก็เมียนเจ้าจีตีด
บอบอบอ ไล่เจ้าต้องเลย
เออเจ้าด้วย
เดี๋ยวได้สแท็กก่อน หลบมากินอีก
ไม่ค่อยจับจะเสร็จแล้วอันนี้สามคนยังไม่เสร็จ
เย้ ทำดีลาเนาะยืนลิงพองเธอพอง เอ้ยมุนตนา
ยินดื้อยินเพราะยินอ้อยมาเก็บโต๊ะยินดื้อไอ้โกนเด็ก
นี่นี่น่ะเรียบเปื่อยเลยเคย ไปยังเคยไปจกเก็บตุก
นี่ผมปวดท้อง
อ๋อ ยังได้มีจับ
ลองมืออย่าเกยนี่ผมปวดท้อง
นานเลยนะ
น่าจะสนุกเว้ยอย่าเกย มาเก็บโต๊ะ
บ่ซื้อเกียงนี่บ่มี
เดี๋ยวจะแกงเลี้ยงหมู
อืม
เดี๋ยวประมาณกิโลนึงพอ ที่มา
เราตามธรรมชาติ
แผงใหม่ๆอยู่เลย
ทำตรงนี้
ไม่ไม่เฮียงไม่ไม่
เออ
ไม่ไอ้ไม่หน้าไม่
นี่ตรงที่พี่
เขามีคนบอก ไม่
แม่ตัวมันเอ
ทำไมมันร้อนอะไรอย่างนี้
เอาก็เผาเลยเนาะ
แค่แค่เองอ่ะ แค่เองอ่ะ
นี่นะ
คนน่ะนะต้องการคนน่ะ
ตามที่สี
เยี่ยมเจ็ดเจ็ดที่ไหนประเทศห้าหกสิบมันตกล่า
พอถ้าเป็นบ้านเฮาก็คือถ้าถ้าหกสิบเจ็ดสิบขึ้นนะบ่ตกดอกแต่ถ้าสิบยี่สิบน่ะตกดีแห้ง
ตาม
อืม กินอยู่เดี๋ยวก่อนให้กินอยู่
จอ นั่นก็ต้องปูนี่จอแทน
โอ้จะมือตรงนู่น
เออ
จะมือจะมือตรงก็บอกดิบ้านมันได้อะไรกู
บอก
เก่งสุดยอดเลยยกให้เลยเขาให้สองคนต่อขวด แต่อีฮิงให้ขวดหนึ่งต่อคนเลย
ยัง เออเดี๋ยวทำดูเนาะ
น้อยเลยเห็นตัวเป็นนี่
เออ เอ
ใบแนกไม่แก้ว
โอ้ยไม่อ้อย
เมื่อเมื่อนูลกีประสาทลูกคำเลิกนิดเลิก
ไม่ทำเองได้ ทำเองได้
เลิกเลิกแทนเนี่ย
เฮ้ย จะกี่ครั้งเลย
เออแต่กี่ครั้ง
เอ๊ะเมื่อกี้ไอ้ที่ เห็นที่ไอ้ที่เท่ง
ก็แทงมาเลย
ไม่รู้สึกว่ามาบนหัวฉันยิบยิบยิบแล้วมัน
ปิ้ง
มันไม่มีที่ไป
จะกลุยปิ้งโอ้
ตรงนี้มันบ่มีได้ปะปะมันขึ้นเพิ่งเพิ่งแทน
เสื้อมันสวยมันก็เลยไม่ใช่
นี่เห็นว่านี่นี่มันสิอยู่ช่วงนี้ปะปะนี่มันลงมาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวก่อนเด้อตักก่อนเด้อ
ตักไป
ตักไปเลย
หมดห้อยที่ทางบังคับให้
แม่ต้องแย่แย่ปุ่นเอาไปล่ามไปถ่ายมัน
เนาะ
ล่าม
เออมันมันไป มันใช่ไงเนี่ยมันพูดเป็นหรอ
เยอะมากเลยเนาะ
ไปกลับบ้านกิน
กลับบ้าน
ฝนเปิดบอไปให้อาหารจิ้งหรีดก่อนแล้วค่อยมา
เจจินก็ให้เร็วเกินภาษาน่ะ
ไปให้อาหารจิ้งหรีดก่อน
ไอ้ไม่ก็ได้ฝน มันมันเหมือนแล้วหัวอาหารน่ะมันเหมือนแล้วแห้งอยู่เนาะ มันมืดหลาย
มันคืออะไรมันคือสัตว์ประหลาด
ทางไงเนี่ยกีทาเอาบอโตกักทากีตะเน่งเกิด
เยอะ
ยั่วเด้อทางยั่วมาหมดเฮ้ย
เด้อ ยั่วเด้อ เกิดต้องยั่ว
โอ้ยหมดหอยหมดหอยคนเยอะ
ยืน ยืนยืนยืนกันอยู่เหรอ
มัด
มัดซีเฮ้ย
มาเสีย
มัดซีเฮ้ย
เปียไอ้ทอดดุ้งปิ้งเขา
ทอดชนะ ทอดชนะตั้งบ้านซีเอสหมดบัตร
โอ้โหปู่กับอีนี่หนอโนเมย
เออเกินตรงนู้นสาแบบ แล้วก้อย เป็นกันกันก้อยแต่อะไรตรง
นั่นอีเมียงลวเฮ้ย
อ่าง
ราย
ง่ายอยู่
รายรายงานจากกีตาจากกีตาก็ต้องเอาเด้อตัวกลางเนาะจับกันทุกคน
ยืนตั้งใหญ่หลัดมุน
ถ้ายิ่งหน้าเหรอพวกยืน
เออยืนกับทากินมันโอน
ช่วยให้กับปรึก ผักอนุยังหอมทาง ผัก
เนี่ย
ผักติงกับปรึงกันสั้น
ตัดเลย
ผักติงกับปรึงกันสั้นอะไรเงี้ยมาจุ่มกับปรึง
โอ้ยนี่เนี่ย
มองเห็นบ่นี่มืดแท้
ว่าทำมาพวงแม่พวงแม่
ถ้าตัวผู้ตัวกลางเลยตีนอนนี่เนาะ
มองไม่เห็นเลย แตกยังพิงของยายพรยังไม่แตกเลยว่ะยายพรว่ะมัน
มุนยังไง
จริงจริง
เอ้ยยายพรก็
จริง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 
เอ้ยยายอ้วนก็ก่อนยายพรตัวน่ะเนาะ
จะวันไหน ยิงอยู่วันเสาร์
โอ้ยายพรก็จับกรอย
ไม่ไข่สิ เอาไข่วันไหน
หลังหลังกิน โอ้ยหลัง หลังยายอ้วน วันหนึ่ง
ยิงยิง ยิงยิงนับวันอาทิตย์เป็นวันแรก
แต่ยายอ้วนยายพรเขาวันนับสิบเอ็ดวันนี้
ยิงสิบ
ใบบุญปรำตูใส่เกือบปันมีจึง
เจ็ดแปดสิบแล้วบอก
ร้อยแล้ว
ร้อย
อยู่จะต้องก็เกิดโทษมาเองครับใจ เนี่ยแกยาโนอาเตโน